ดีนะคะ จีเจมาคู่ยูกิโซคิวนะคะ วันนี้เราจะมาบวก บวกสี่กันนะคะ แต่ว่าบวกสี่โรนัลโด แต่ว่ารู้สึกว่ามันมันมันต้องบวกสองก่อน เพราะว่าไม่กล้าเอาสามกับหนึ่งบวกกัน จะบอกว่ากูป๊อตไม่ได้ป๊อต แต่จน ก็เลยไม่อยากเสี่ยงนะคะ อ่ะโอเค เราจะเอาหนึ่งกับหนึ่งบวกกันก่อน ถ้ามันเป็นสองแล้วเราค่อยเอาสองกับสามตีกันนะโอเค แต่ถ้าหนึ่งกับหนึ่งตีแล้วแตก แยกย้าย นะคะ ตามนั้นนะคะ อ่าพร้อมแล้ว ใครถึงใครต่อใคร สอง สาม สี่ วัดใจนะคะว่าเราจะได้ตีกันต่อหรือเปล่าโอ้ย สามสี่หนึ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวแก เบาๆค่ะแม่จะด่า ลืมตัวไปว่าแม่อยู่บ้านวันนี้ ต่อไปนะคะ สี่สิบ เอ็ม มาแล้วเอ้ยพระเอกของงานนี้มาแล้วนะคะ สองร้อยยี่สิบเจ็ด เอ็ม จะมาหรือเปล่า ติดเฉย นี่มันใคร นี่มันใคร นี่มันยูกิโซคิว ไม่ติดได้ไง เออ ไม่ติดได้ไง user พระเอกของเรามาแล้วเอ้ย ต้องติดสิ ถ้าติด ถ้าติดล่ะ ไอไอคนที่บอกว่าไม่ติดทุกคนน่ะ ต้องไป ต้อง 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 ต้องแก้ผ้าวิ่งรอบคอม โอเคปะ แต่ถ้าเกิดไม่ติด user ที่บอกว่าไม่ติดทุกคนอ่ะ อมขี้มาพ่นใส่หน้าพี่ได้เลย พี่จะนั่งรอเลย โอเคปะ อ๋อ อมขี้มาพ่นใส่หน้าพี่เลย พี่จะนั่งรอเลย อมขี้มาแล้วมาพ่นเรียงตัวเลยนะ ถ้ามึงกล้าอมกูก็กล้าให้พ่นอ่ะ โอเคนะคะ โอ้ ไม่กล้าเว้ย เอาแล้วนะ user ติดไหม user ติดไหม ใครยุกูตี ใครยุกูไป ไว้อะไรพี่เหยินสิบวิ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะมาลุ้นว่ามันจะกู้คืนได้หรือเปล่า ใครจะไปรู้มันอาจจะกู้คืนได้บวกสามก็ได้ เราจะมาลุ้นกันต่อว่ามันจะกู้คืนได้หรือเปล่า เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเพียง หนึ่ง เอาได้หนึ่งเองเหรอ โอ้ไม่ เฟรมเฟรมบอกว่าบอกว่าไม่ว่า